ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่เปิดแรงจูงใจข้อสันนิษฐานคดีน้องชมพู่นำไปสู่หมายจับลุงพล จากกรณีการออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลใน3ข้อหาในคดีน้องชมพู่ที่เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟที่มีการฟันธงว่าเด็กเล็กขนาดน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปเองได้อย่างแน่นอน ตามมาด้วยหลักฐานที่นำไปสู่การออกหมายจับ และขณะนี้ถูกควบคุมตัวเพื่อสอบสวนแล้ว รายงานข่าวจากทีมสืบสวนแจ้งว่าได้มีการสรุปประเด็นสาเหตุที่นายชัยพลตกเป็นผู้ต้องหากระทำผิด โดยทำให้น้องชมพู่ถึงแก่ชีวิตนั้นเชื่อว่ามาจากพฤติกรรมที่เป็นคนโมโหร้าย โดยเฉพาะกับเด็กมักเป็นคนขี้รำคาญหากเด็กร้องงอแงหรือไม่ได้ดั่งใจ ซึ่งพบว่า มีกรณีตัวอย่างเกิดกับเด็กที่อยู่ใกล้ชิดกับลุงพล รายอื่นมักถูกลุงพลดุด่าและเฆี่ยนตีบ่อยๆสำหรับกรณีน้องชมพู่นั้นมีข้อสันนิษฐานว่าในวันเกิดเหตุลุงพล มาพบกับน้องชมพู่ที่บ้านแล้วชักชวนออกไปเที่ยวเล่นระหว่างทางเมื่อไปถึงบริเวณป่าที่ห่างออกบ้าน ไปประมาณ900เมตร คาดว่าน้องชมพู่จะร้องไห้ตกใจ เนื่องจากเป็นเด็กที่กลัวป่าทำให้ลุงพลโมโห อาจดุด่าทำร้ายน้องชมพู่อย่างพลั้งเผลอ โดยผลการตรวจพิสูจน์ของแพทย์นิติเวชพบร่องรอยชี้ว่ามีการร้องไห้อย่างตกใจมากและเป็นไปได้ที่จะถูกอุดปากคาดว่าลุงพลคงใช้มือปิดปากจนเด็กแน่นิ่งไป และเกิดความตกใจจึงนำร่างน้องชมพู่ไปทิ้งไว้ภายในป่าสอดรับกับการที่สุนัขดมกลิ่นของตำรวจได้พบกลิ่นของน้องชมพู่ ที่ป่าห่างจากบ้าน ประมาณ900เมตรดังกล่าวอย่างสอดคล้องตรงกัน ชุดสืบสวนสอบสวนเชื่อว่า ในภายหลังลุงพลน่าจะย้อนกลับมาบริเวณที่ทิ้งร่างเด็กเอาไว้แต่ไม่พบเด็กเนื่องจากน้องชมพู่ยังไม่ถึงแก่ความตายสอดรับกับการตรวจพิสูจน์ที่พบว่าน้องชมพู่มีรอยช้ำที่ฝ่าเท้า น่าจะเกิดจากการเดินเท้าเป็นระยะทางไกล จึงเป็นไปได้มากว่า เมื่อน้องชมพู่ฟื้นจากสลบแล้วพยายามเดินจนหลงเข้าไปในป่าและ ยังมีรอยขีดข่วนตรงกับสภาพป่าบริเวณนั้น ที่มีต้นไม้ หนามเป็นจำนวนมาก รวมถึงเด็กหลงป่าในสภาพที่ขาดน้ำขาดอาหารจนอ่อนแรง สอดรับกับผลพิสูจน์ของนิติเวชที่ ว่าเสียชีวิตเพราะขาดน้ำและอาหาร ส่วนการที่พบร่างน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟนั้น หลักฐานชี้ว่าน้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเองอย่างแน่นอน ตำรวจเชื่อว่า เมื่อลุงพลมาพบน้องชมพู่ที่หลงอยู่ในป่าใกล้หมู่บ้านจึงตัดสินใจนำเด็กขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ จัดวางร่างเพื่ออำพรางคดี อีกทั้งมีพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงถึงลุงพล ตกอยู่ในบริเวณที่พบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟทำให้ตำรวจขมวดปมคดีนำมาสู่ข้อกล่าวหาลุงพล ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ นางนรินทร์เงินนามหรือแม่ถอน อดีตมิตรสหายคนสนิทของนายชัยพลวิภาเปิดเผยว่าเรื่องของการออกหมายจับถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และเป็นเรื่องที่ชาวบ้านรอคอยมานาน ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่พูดยาก และไม่เคยคิดเหมือนกันว่าลุงพลจะเป็นคนก่อเหตุทำร้ายน้องชมพู่ เพราะที่ผ่านมาทั้งการออกค้นหาเบาะแส การไปดูในสถานที่ต่างๆ ลุงพลก็มีส่วนร่วมทุกครั้ง ตนจึงคาดไม่ถึงว่า หมายจับจะออกที่ลุงพล แต่ทั้งนี้ก็ต้องเคารพ ในพยานและหลักฐานที่ของตำรวจมี หากย้อนกลับไปในการค้นหาเบาะแสน้องชมพู่แต่ละครั้ง รวมถึงในวันที่เกิดเหตุ ตนมีโอกาสเจอกับลุงพล และยังมีโอกาส ไปส่งพระในตัวเมืองมุกดาหารด้วยกัน ลุงพลก็ไม่มีอะไรผิดแปลก ทำตัวตามปกติ ตนก็ยังให้กำลังใจ และบอกไปว่าเด็กคงไม่ไปไหนไกล เดี๋ยวกลับหมู่บ้านก็ไปช่วยกันค้นหา ซึ่ง ก็ไม่คิดว่าผลสุดท้ายจะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ อย่างไรก็ตาม ตนก็ไม่มีอะไรจะแสดงความคิดเห็นมากไปกว่า สิ่งที่ปรากฏอยู่ในหมายจับ เพราะยอมรับว่าค่อนข้างเสียใจ ที่คนใกล้ตัว มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ ตนเสียใจ ที่ไปการันตีปกป้องคนผิด และสุดท้ายแล้วก็มาเป็นแบบนี้ ภายหลังนายชัยพลวิภาหรือลุงพลได้ออกจากหมู่บ้านกกอกเมื่อช่วงกลางดึก และโผล่เข้ามามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อพบกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ทนายตั้ม ทนายความของลุงพล ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่แฉพิรุธปมมือถือ2ซิม ป้าแตนโทรบอก น้องชมพู่หาย คำให้การลุงพลมัดตัวเอง จากเหตุการณ์น้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบหายตัวไปจากบ้านพักในหมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร เมื่อ 11 พฤษภาคม 2563 ก่อนพบเสียชีวิตอยู่บริเวณเขาภูเหล็กไฟ บ้านกกอกห่างจากบ้านพักประมาณ 5 กิโลเมตร เมื่อ 14 พฤษภาคม 63 จนเวลาผ่านมา 1 ปีกว่า เมื่อ 1 มิถุนายน 2564 ตำรวจจึงได้ขอศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลใน 3 ข้อหา ต่อมาเมื่อ 2 มิถุนายนลุงพลพร้อมกับป้าแตนภรรยาลุงพลและทนายสิทธา เบี้ยบังเกิดทนายความได้เดินทางพบตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนถูกแจ้งข้อกล่าวหาและนำตัวมาลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวันจากนั้นขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ต่อไปที่จังหวัดมุกดาหารซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุ รับตัวไปสอบสวนดำเนินคดีต่อ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันเปิดเผยว่าลุงพลให้การปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหา สำหรับความคืบหน้า รายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับแนวทางการสืบสวนคลี่คลายคดีนี้ชุดสืบสวนพบพิรุธจากคำให้การของลุงพลตั้งแต่หลังเกิดเหตุใหม่ๆหลายประเด็น โดยประเด็นหนึ่งคือมีการสอบปากคำลุงพลว่า เหตุใดพยานหลายรายจึงตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลเอ่ยถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ ก่อนคนอื่น ทำไมจึงรู้ก่อนใครซึ่งคำให้การต่อพนักงานสอบสวนท้องที่นั้นลุงพลอ้างว่ารู้ข่าวว่าน้องชมพู่หายไปโดยภรรยาโทรมาบอก แต่หลังจากนั้นชุดสืบสวนสอบสวนได้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของลุงพลทำให้ได้ข้อเท็จจริงว่าลุงพลนั้นได้ขายโทรศัพท์มือถือของตัวเองไปก่อนหน้านั้นแล้ว ลุงพล นำซิมโทรศัพท์ของตนไปใส่ในเครื่องของป้าแตนซึ่งเป็นโทรศัพท์แบบ2ซิมดังนั้นลุงพล ต้องใช้มือถือร่วมกันกับป้าแตนจึงเป็นไปไม่ได้ที่ป้าแตนจะโทรหาลุงพล เพื่อบอกข่าวน้องชมพู่หาย ต่อมา ทีมสืบสวนสอบสวนลุงพล เรื่องของโทรศัพท์มือถืออีกครั้งก่อนยอมรับว่าได้ขายไปแล้ว ตอนนี้ใช้ร่วมกับภรรยาแต่เมื่อถามถึงคำให้การที่อ้างว่าภรรยาโทรมาหาในเรื่องของน้องชมพู่นั้นปรากฏว่าลุงพล ได้อ้างว่าจำไม่ได้แล้วว่าให้การอะไรไป ประเด็นนี้จึงเป็นอีกพิรุธ ข้อสำคัญ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ดวงชะตาทุกอีกยาวสินแสเข่งแจงดราม่าทายลุงพล คนจริงแค่อดีตชี้โงเห้งเปลี่ยน ดวงทุกยาว สำหรับช่วงที่นายชัยพลวิภาหรือลุงพลกำลังเริ่มโด่งดังเป็นที่รักของคนเกือบทั้งประเทศ หมอดูชื่อดังอย่างซินแสเข่ง นายชมทัศน์ ฤทัยผ่อง ได้ออกมาทำนายโงเห้งของลุงพลว่าเป็นคนดี แต่เมื่อลุงพลถูกออกหมายจับ ตกเป็นผู้ต้องหาทางซินแสเข่งก็บอกว่าเพราะโงเห้งเปลี่ยนแล้ว หลายคนเลยตั้งคำถามว่าโงเห้งเปลี่ยนได้หรือไม่ ล่าสุด นายชมทัศน์ ฤทัยผ่องหรือซินแสเข่งเปิดเผยว่า เวลานี้ตนก็ยังรู้สึกว่าโงเห้งของลุงพลยังดีอยู่ เพราะรูปหน้าของเขาบ่งบอกว่ามีเสน่ห์ในตัวเอง รูปปากก็เป็นกระจับ ใบหูใหญ่ก็บ่งบอกว่าเป็นคนมีชื่อเสียง รวมแล้วโงเห้งของลุงพลจึงมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามและคนที่พบเห็น ซินแสเข่งบอกว่าเราจะดูแต่โงเห้งอย่างเดียวไม่ได้ ต้องดูในเรื่องของวันเดือนปีเกิดด้วย หรือหากโงเห้งดีแต่พฤติกรรมและการกระทำไม่ดีก็จะส่งผลด้วย เพราะฉะนั้นหากโงเห้งดีและทำสิ่งดีๆ ก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า หากสังเกตใบหูของลุงพลไม่มีติ่งหู คนจำพวกนี้จะเป็นคนรั้นและเชื่อมั่นในตัวเอง กล้าแสดงออกประกอบกับปีเกิดของลุงพล มักจะเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ เป็นคนมีสองอารมณ์ในตัว และไม่ยอมคน รวมถึงมีอารมณ์รุนแรง อย่างไรก็ตามที่ตนบอกว่าโงเห้งลุงพลเปลี่ยน ตนบอกไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว เพราะใบหน้าเริ่มตอบลง จึงแปลว่าชีวิตจะเกิดการเปลี่ยนแปลง อีกทั้งรอบอายุเดินอยู่ที่ 46 และ 47 ซึ่งตรงกับบริเวณโหนกแก้มทั้งสองข้าง สังเกตได้เลยว่า ตอนนี้ลุงพลแก้มแห้งไป นั่นก็แปลว่าโงเห้งของคนเปลี่ยนได้ หากไม่อยากให้โงเห้งเปลี่ยนก็ต้องดูแลตัวเอง โดยสิ่งที่ตนพูดไว้มีคลิปวิดีโอเป็นหลักฐานว่าตนบอกตั้งแต่ปลายปีแล้วว่าลุงพลเริ่มดวงตกแล้วนะ ชีวิตจะเริ่มแย่ขึ้น ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 เป็นต้นไป ซึ่งตนไม่ได้เพิ่งมากลับคำพูดหลังลุงพลถูกออกหมายจับ นอกจากนี้สิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ดวงตก เพราะลุงพลสร้างพญานาคอยู่ในเขตบ้านของตัวเอง ซึ่งตามหลักของฮวงจุ้ยแล้ว เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะลุงพลเกิดปีมะโรง ตามหลักของโหราศาสตร์จีน ปีมะโรงไม่ถูกกับมังกรและพญานาค